สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย แมดทอยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันอะไรกันอีกนะ เอ๊ะโอ้โห ของเล่นต้องเจ๋งแน่ๆเลย เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ กับของเล่นนำเข้าวันนี้นะฮะ จากร้านแมดทอยนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ปั๊มปั๊มปั๊มว้าว โอ้โหย นี่เป็นฮอสเกลนะครับ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้โห สุดยอด ชอบชอบอะเท่มากอะ ว้าว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าในตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เท่มากครับ เป็นรีโมทนะครับ สองจุดสี่ กิกนะครับ แล้วก็มีซิมฝึกบินครับ โอ้โห เพื่อนๆนี่ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็มีสายไฟนะฮะ สาย ยู เอส บี นะครับ ที่ต่อเข้ากับจากรีโมทนะครับ สี่ Channel นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆสามารถฝึกหัดบินได้เลยนะฮะ โอ้โห เจ๋งมากครับ เราสามารถหัดบินได้จากรีโมทเลยนะครับ จำลองการบินเหมือนของจริงเลยนะครับ ซิมตัวนี้ปกติเราซื้อแยกก็ประมาณหลายพันเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องมีสาย ยู เอส บี นี่ให้ แต่ตัวของ Big Lama นะครับนี่ นี่คือฮอ Big Lama นะครับ เขาแถมมาให้เลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอดมากครับ เป็นฮอสี่ Channel ที่หายากแล้วก็น่าเก็บสะสมไว้อย่างมากครับ มีความสุขมากครับ เป็นฮอสเกลลำใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ของ e-sky นะครับนี่ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จ แล้วก็ใบพัดสำรองครับ นี่ใบพัดสำรองเขาให้มาให้มาสองชุดเลยนะ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด A กับ B นะครับ ชุดบนชุดล่างนะครับ นี่ให้มาครบเลยนะครับ อย่างละคู่นะฮะ โอเค สวยงามครับ มีอะไรอีก เดี๋ยวมาแกะดูนะฮะ ว้าว นี่ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ เจ๋งมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะหนีบกับแบตเตอรี่รถยนต์ หรือแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ เพื่อเสียบชาร์จนะครับ กับปลั๊กตัวนี้นะครับ เกิดกรณีเราไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ เราก็สามารถใช้ปลั๊กจากรถยนต์ ปลั๊กจากทั่วๆไปได้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ โอ้โห เท่มากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาบินกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Let's go ว้าว หลังจากที่เราแกะกล่องรีวิวกันมาแล้วนะครับ สวยงามมากๆครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอ่าสี่ Channel นะครับเพื่อนๆสี่ Channel แล้วก็เป็นเขามีชื่อว่ายี่ห้อนะครับ eSky นะครับรุ่น Big Lama นะครับ eSky Big Lama นะตัวนี้เท่มากๆครับมากับรีโมทนะครับ สองจุดสี่ กิกครับ สี่ Channel ครับ สองจุดสี่ กิก สามารถตั้งค่าต่างๆได้แบบเยอะแยะอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับรีโมทนี้นะครับเหมือนที่ผมย้ำนะครับเขาจะแถมซิมฝึกบินมาด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอารีโมทเนี่ยไปเสียบเล่นกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับฝึกเล่นกับคอมพิวเตอร์แล้วในซิมฝึกบินเนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมนะฮะจะกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นฮอน้ำมันก็ได้เครื่องบินบังคับไฟฟ้าเครื่องบินบังคับน้ำมันนะฮะฮอน้ำมันฮอไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับเขาจะแถมมาในในกล่องเลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปต่อเป็นเกมได้เลยนะครับสุดยอดมากครับเราก็สามารถฝึกทักษะของเราเองได้นะครับในการฝึกบินนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่างตัวเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็น body scale ครับนี่ คนถามหากันเยอะมากครับกับ body scale นะครับสวยงามมากครับ ตัวนี้นี่มีอยู่สองสีนะครับเพื่อนๆผมย้ำนะมีอยู่สองสีครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มีสีเหลืองนะฮะ แล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับเหลืองแล้วก็ขาวนะครับพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะ สวยงามมากครับวันนี้เรามาเป็น body ของสีโปรโมทของเขานะครับก็คือเป็น body ขาวน้ำเงินนะครับ จะมาอารมณ์เหมือนฮอนักข่าวแล้วก็ฮอพยาบาลนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สวยงามครับนี่ ให้ดูนะครับเนื้องานนะครับ body scale ครับ สี่ Channel ครับ ก็จะเป็นใบพัดอยู่สองชั้นนะครับเป็น servo นะครับ servo มีสองตัวนะครับใบพัดสองชั้นก็เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ฝึกบินนะครับ อยากจะบินฮอประมาณลำใหญ่ๆนะครับสี่ Channel นะครับก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ น่าสนใจมากครับกับรุ่นนี้นะครับฮอ eSky Big Lama นะครับ eSky Big Lama นะครับหรือ eSky Lama ห้าร้อย นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์ที่ถือว่าใหญ่ค่อนข้างจะใหญ่เลยครับ แล้วก็คนเล่นเฮลิคอปเตอร์พวกนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ เป็นแบต LiPo นะครับเพื่อนๆพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จอะไรมีให้ครบหมดเลยนะครับ receiver นี่ก็เป็นของ eSky นะครับแบรนด์ดังครับค่ายนี้นะครับ ว้าวเท่มากครับเดี๋ยวเรามาไหนชมด้านหลังกันหน่อยนะครับ ไหนชมด้านท้ายนะครับ ว้าว ด้านท้ายก็ถือว่าเท่มากๆครับเท่ไม่แพ้ใครกันเลยทีเดียวครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆนี่ รู้สึกว่าเท่มากครับ โอ้โห โอเคก็น้ำหนักก็ไม่หนักมากครับกำลังดีครับ แบบเบามากก็ไม่ดีเดี๋ยวไม่สู้ลมนะฮะกำลังดีครับผมบอกเลย ปานกลางครับหนักเกินก็บินช้าอีกเบาเกินก็ไม่สู้ลมนะครับ โอเคก็ถือได้ว่าเป็นการ จบการรีวิวนะครับคร่าวๆนะครับสวยงามครับกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ E-Sky Big Lama นะครับ สวยอะคือฮอพวกนี้นะ บางทีเราไม่ได้เล่นนะ เราตั้งโชว์ก็มีความสุขแล้วครับเพื่อนๆจริงๆ ผมพูดจริงๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา test การบินกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว้าว โอ้โห เท่มากครับ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยครับ บินง่ายครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะฮะ control ง่ายครับ ว้าว ไปใกล้ๆกล้องหน่อย ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับ เจ้าตัว eSky Big Lama นะครับ eSky รุ่น Big Lama นะครับ eSky นี่ก็เป็นแบรนด์ดังนะครับ ที่สร้างเฮลิคอปเตอร์ระดับโลกกันมาอย่างมากมายครับสำหรับงาน hobby นะครับ ต้องนึกถึงเลยนะฮะ eSky นะครับ ในยุคแรกๆนะครับ เป็นผู้บุกเบิกนะฮะของพวกเฮลิคอปเตอร์ที่ราคาไม่แพงเกินไปนะครับ ลำนี้นะครับเป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกนะครับ แล้วก็ Body Scale ครับ Body Scale ก็จะมีอยู่สองสีนะครับ เหมือนที่ผมย้ำนะครับ มีสีเขียว แล้วก็สีขาวน้ำเงินแดงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ สองสีสองสไตล์ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบสีแบบไหนนะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับของเล่นสุดเจ๋งแบบนี้นะครับ สินค้านำเข้าหายากนะครับ จากทางร้านแมดทอยนะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้เลย นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta Un shuka ita ka un shuka da un shuka ita ka un shuka da un shuka ita ka.